ท่านผู้ชมเห็นหรือยังครับ ต้นตูนที่ผมปลูกในกระถางนะผมปลูกในกระถาง ปลูกมาในกระถางตรงนี้ครับ ปลูกมาสองเดือนแล้วนะครับพี่น้อง สวัสดีครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้มาพบกันอีกแล้วครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาปลูกตูนหรือปลูกทูน นะภาษากลางเรียกว่าอะไรไม่รู้ผมเรียกตูนนะภาษาบ้านผมตูน นะเขาก็เรียกตูนหรือทูนกันนี่แหละครับ เพราะว่า เป็นพืชตระกูลเดียวกับบอนนะครับพี่น้อง ตระกูลเดียวกับบอน นี่ผมได้กล้ามาเนี่ยผมแบ่ง ผมไปแยกกล้าของผมมาปลูก นะต้นกล้ามันนี้นะครับ ก็ ก้านของมันนะเวลามันโตมาก้านของมันก็สามารถที่จะเอาไป ปอกเปลือกแล้วก็เอาไปแกงส้มใส่ปลาแกงส้มนะใส่ปลาช่อนปลาอะไรก็ได้หมด นะครับ หรือว่าจะเอามาทานสด ปอกเปลือกเสร็จก็เอาไป กินกับพวกตำบักหุ่งตำมะละกอน้ำพริกน้ำพริกอะไรได้หมด ส่วนใบของมันใบอ่อนนะครับ ใบอ่อนๆนะเขาเอาไปแกง เหมือนแกงบอนนะครับพี่น้องนะครับ เหมือนแกงบอน นะใบอ่อนก็ไปทำอาหารได้เอาไปแกงเหมือนแกงบอนเนาะ ก็ วันนี้จะมาปลูกใน ถังขยะเก่าครับพี่น้อง ถังขยะเก่ามันฝามันไม่ดีแล้วก็จะเอามา เป็นถังปลูก ตูนนะครับ ซึ่งถังนี้ผมก็ได้เจาะรูไปเรียบร้อยแล้ว นะครับเจาะไปสี่รูอ่า อ่ะก่อนจะปลูกนะครับเดี๋ยวมา ปรุงดินกันก่อนปรุงดินเสร็จก็จะมาใส่ในถัง ใส่ในถังก็จะปลูกนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูในเรื่องของการปรุงดินก่อนครับ สูตรในการปรุงดินของผมก็ไม่มีอะไรยุ่งยากครับพี่น้องผมก็จะใช้ดินปลูกธรรมดาเนี่ยแหละ นะครับดินปลูกสี่ถุงร้อย ซื้อเข้ามา ไอ้ที่มันดำๆนี่มันไม่ใช่ว่าเป็นปุ๋ยหมักนะพี่น้องครับมันเป็นแกลบดำ ที่เขาใส่มาเยอะ นะผมก็จะเติม เติมอันที่สองก็เติมแกลบลงไปอีก ส่วนหนึ่ง อันที่สามก็ ปุ๋ยหมัก นี่มีพี่น้องหลายโอ้ย มีพี่น้องหลายท่านสอบถามเรื่องปุ๋ยหมักครับเวลา หมักปุ๋ยเสร็จแล้ว เอาไปตากเสร็จแล้วเก็บไว้ที่ไหนดี ผมก็มาเก็บใส่กระสอบอย่างนี้ครับพี่น้อง เก็บใส่กระสอบแล้วก็มัดปากไว้เวลาเราจะใช้เราก็มาใช้แบบนี้ นะครับ อันนี้ก็ใช้ไปหนึ่งส่วน ประมาณหนึ่งส่วน นะครับอ่ามันเหลือเราก็มัดปากปากกระสอบเก็บไว้ นี่เห็นไหมครับ ในกองปุ๋ยหมักผม ด้วงก็ติดมาหนอนด้วง นะครับไอ้พวกนี้จะเป็นหนอนด้วงพวก กวางอะไรพวกเนี้ยพวกกวางพวก ด้วงกวางเนาะ นี่ผมก็จะจับโยนไปใส่ กระถางดอกกระถางอะไรก็จะเข้าไปอยู่นู้นมันมากินพวกนี้ครับ มาใส่ปุ๋ยหมักอยู่ นะครับมาฟักตัวมากินปุ๋ยหมักมาย่อยเนี่ย เสร็จแล้วก็จะเป็นดักแด้เสร็จแล้วก็ โตมาก็จะเป็นด้วงกวางเป็นกวางนะครับ ส่วนผสมก็มีดิน มีแกลบ แล้วก็มีปุ๋ยหมัก สามส่วนนั่นเองนะครับอย่างละส่วน เมื่อได้เสร็จแล้วก็ ผสมกันแบบนี้ครับ วันนี้มันไม่เยอะก็ใช้มือนะโกยโกยโกยแบบนี้ได้ นะผสมให้มันเข้ากัน แบบนี้ครับเรียบร้อยผสมกันเรียบร้อย เดี๋ยวผมก็จะมาตักใส่ ถังขยะเดิมนะถังที่จะปลูกนะครับ อ่ะอันนี้เรียบร้อย เดี๋ยวก็จะมาเตรียมใส่ถังปลูกนะเมื่อ เราได้อย่างนี้แล้วนะครับ นะเมื่อได้อย่างนี้แล้วเราก็ตักดิน ตักดินใส่ถังปลูก นะท่านผู้ชมมี กระถางก็ใช้กระถางนะครับมี ถังเก่าก็ใช้ใช้ถังเก่า นะครับ มีภาชนะแบบไหนก็ใช้นั้นวันนี้ผมใช้ถังขยะเก่า เพราะว่าฝาปิดมันไม่ดีแล้วก็เอามาเป็นทำเป็นถังปลูก วันนี้จะปลูกตูน เติมไปหน่อยหนึ่ง พวกนี้ต้องใส่ดินเยอะหน่อย ปลูกงี้นะครับพี่น้องนะครับ ไม่ต้องใส่หลายต้นนะครับ เวลามันโตมันจะเบียดกันเพราะว่า เดี๋ยวมันจะแตกหน่อ แตกหน่อออกไปอีกนะครับไม่ต้องใส่หลายต้นนะครับแต่ต้นเดียวเหลือกินแล้วครับ นะต้นเดียวพอครับ อย่าไปใส่เยอะ นะครับ อ่า ปลูกไว้นะครับพี่น้องเสร็จละ เราก็กดนิดๆให้มัน พอแน่นที่โคนมันเวลารดน้ำเราจะไม่โยก นะครับ เติมดินให้เขาอีกหน่อยหนึ่ง การปลูก การปลูกลักษณะแบบนี้ก็ จะเหมาะสำหรับท่านที่มีพื้นที่น้อยนะครับมีพื้นที่น้อย มีพื้นที่ไม่มากเนาะ ก็ปลูกไปเสร็จปลูกเสร็จ หลังจากเราปลูกเสร็จมันโตขึ้นมาแล้วก็สามารถที่จะเป็น ไม้ประดับไปในตัวนะครับไม้ประดับ เป็นไม้ประดับได้นะครับเก็บกินได้ นะครับถ้าพี่น้องท่านใดมี มีพื้นที่เยอะก็ปลูกลงดิน นะครับปลูกลงดินได้เพราะว่า พวกตูนพวกอันเนี้ยมันมันมันชอบชอบน้ำ ชอบที่ชื้นแฉะเหมือนกัน แต่ ถ้าเราปลูกพื้นที่ อื่น ที่ไม่ใช่พื้นที่ชื้นแฉะนะพื้นที่แห้ง หน้าฝนเขาก็จะแตกหน่อออกมาใหม่แตกหน่อเป็นเป็นก้าเล็กอย่างเงี้ยขึ้นมา พอถึงหน้าแล้งมันก็ ต้นมันก็จะยุบ มันก็จะมีหัวมันอยู่ในดินฝังอยู่ในดินอยู่ นะฝังฝังอยู่ในดิน พอถึงหน้าฝนมันก็จะแตกขึ้นมาอีก แตกหน่อขึ้นมาเต็มไปหมดนะครับ ตอนนั้นเราจะแยกปลูกหรืออะไรต่างๆก็แยกได้เลยนะครับ ปลูกทั้งในดินได้ปลูกทั้งกระถางได้แต่วันนี้ผมมาปลูกกระถางเพราะว่า หนึ่งก็ จะใช้เก็บกินได้ง่ายสอง ยกย้ายเคลื่อนที่ไปวางตรงไหนก็ได้อันที่สาม ก็จะใช้เป็นไม้ประดับในบ้านไปด้วยนะครับเดี๋ยวไปดู ต้นที่ผมปลูกไว้แล้วครับไปดูกันเลยครับท่านผู้ชมเห็นหรือยังครับ ต้นตูนที่ผมปลูกในกระถางนะผมปลูกในกระถาง ปลูกมาในกระถางตรงนี้ครับ ปลูกมาสองเดือนแล้วนะครับพี่น้อง นะครับ ต้นใหญ่มากดูใบนะ ปิดหน้าผมได้แล้วครับเนี่ย นะครับ ก็เป็นทั้งอาหาร เป็นทั้งเสบียง เป็นทั้ง อาหารสดที่เรากักตุนไว้ข้างบ้านเรานี่นะครับ กักตุนไว้ข้างบ้านเรานี่นะครับ สถานการณ์แบบนี้โรคระบาดโรคระบาดออกมาแบบนี้ มันจะระบาดยังไงปล่อยมันระบาดกันไปเราไม่ออกไปวุ่นวาย ไปพบปะผู้คนที่มันอยู่มากๆเราอยู่บ้านปลูกพงปลูกผักปลูกพริกปลูกมะเขือ เอาไว้กินเป็นการตุนเสบียง อาหารสดไว้ในบ้าน นะครับดีที่สุดครับพี่น้อง ไม่ต้องไปฝันเลยว่าจะเป็นครัวของโลก ไปปลูกให้คนทั้งโลกได้กินตอนนี้ก็ปลูกให้ตัวเองได้กินก่อนนะครับ อันดับแรกก็อันดับแรกก็ปลูกให้เราได้กินก่อน นะครับมันเหลือเข้าไปแบ่งปันพี่ๆน้องๆเพื่อนบ้านเรา นะครับดีแบบทำแบบนี้ดีที่สุดแล้วครับพี่น้องครับในยุคสถานการณ์แบบนี้นะครับ ท่านผู้ใดสนใจพี่น้องท่านใดสนใจก็ลองไปทำดูนะครับ ไม่ปลูกตูนก็ปลูกอย่างอื่นนะครับนี่ผมก็ ยกเคสตัวอย่างให้ดูวันนี้ผมปลูกให้ดูแบบนี้ นะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับพี่น้องครับสวัสดีครับ